ทุกคนรู้ไหมผมมาเจออะไรเอ่ย ผมมาเจอต้นมะขามป้อมทุกคน มันดกมาก ทุกคนดูสิครับ โอ้ มองเห็นกันไหมเนี่ย มันเป็นยานะทุกคน มันเป็นยา ชุ่มคอแก้ไอขับเสมหะนะทุกคนเนี่ย โอ้ยดกมากเลย มันจะมีรสเปรี้ยวอมฝาดนะ เอ่อ ถ้าเป็นเอาไปจิ้มพริกจิ้มเกลือได้เอาไปดองก็ได้นะ แล้วก็ ทุกคนเคยเห็นยาแก้ไอไหม ยาแก้ไอมะขามป้อมอะไร นี่เลย ทุกคน นี่ นี่มันกินได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวจะเก็บ เก็บไปกิน เดี๋ยวขอชิมก่อน บางต้นมันก็จะเปรี้ยว บางต้นก็จะฝาดแบบ แล้วแต่นะ อืม คนไม่น่าจะชอบนะ เพราะว่า มันจะติดฝาด นะทุกคน อืม ดกมาก แล้วเก็บไปเยอะๆเลย ดกจริงๆ อืม เอาไปจิ้มกะปิเนาะ ซูมหน่อย ซูมหน่อย โอ้ย มันย้อนแสง มีไปถึงยอดนั่นเลยอ่ะ ปีก่อนผมก็ไปเจอที่แม่ฮ่องสอน มันจะขึ้นตามข้างทางอ่ะเต็มเลย แม่ฮ่องสอนเขาก็เอาอันนี้ไปทำน้ำมะขามป้อมขายอยู่นะทุกคน ที่เขาขายอ่า ตามตลาดนัดหรือตามสะพานลอยทุกคนนั่นนะ มันเป็นพันธุ์ต่างประเทศแต่ว่าพันธุ์ของเมืองไทยอ่ะแบบตัวยาสรรพคุณทางยามันเยอะมากเลยอ่ะ มะขามป้อมอ่ะมันก็จะไปอยู่ในพวกยาสมุนไพรตำรับไทยอ่ะเยอะมากเลยทุกคน เผื่อใครเจอนะ เนี่ยหน้าตาแบบนี้ อุ๊ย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  เนี่ย หน้าตาแบบนี้เลย